รวมหวยซองนะครับ มาแล้ว ใบเรียงเบอร์นะครับ ดู อันนี้เป็นก็ผลงานนะครับ งวดที่แล้ว 70616 นะครับ สามตัวหน้า สามตัวท้ายนะครับ แล้วก็มาดูแนวทางงวดต่อไปนะครับ ให้อะไรมาเอ่ย มีเฒ่าแหลมโพนะครับ ก็ให้มาจับคู่เอานะครับ แล้วมีบ้านหวยนะครับ บ้านหวยมีให้ 459 นะครับ อาจารย์ไสวให้โชคเด่น 4 กับ 5 นะครับ 40 50 90 45 55 95 46 56 96 นะครับ ดวงก็เป็น 8 นะครับ 81 82 84 85 87 ด้านล่างเขาให้อะไรมา มีโบแดงนะครับ เด่นเหนือนะ 51 56 58 แล้วก็ 758 ใต้นี่ 04 05 08 เจริญพรนี่เด่น 7 นะครับ คู่เด่น 5 กับ 7 นะครับ ยินดีต้อนรับนี่เด่นเหนือนะครับ 8 81 84 85 87 เด่นใต้เป็น 2 นะครับ 24 25 27 28 มั่นใจเต็มร้อย เด่น 4 ครับ 14 64 นะครับ อาจารย์ภานุพงษ์เด่นมาราธอนนะครับ 5 นะครับ สองตัวมี 51 54 5 81 84 นะครับ 51 54 81 84 นะครับ ใต้เด่น 0 นะครับ มาราธอนเนี่ย 0 นะครับ มีชุดสองตัวมี 05 08 65 68 นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังที่ให้มาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ละบ้านแต่ละสำนักนะครับ หยกทิพย์เด่น 7 นะครับ มี 73 71 75 78 แล้วก็ 071 อันนี้ข้อมูลเลขท้ายนะครับ 5 กับ 8 นะครับ 50 51 56 59 80 81 85 89 เซียนม้าทองคำท่าช้างนะครับ เด่น 4 5 7 นะครับ ชุดพิเศษ 41 44 47 49 อันนี้เป็นเหนือพิเศษนะ พิเศษเหนือนะครับ 1 นะครับ 15 18 แล้วก็ 0 นะครับ 05 08 มีดีมีแฮงนะครับ เด่นเหนือนะครับ 9 นะครับ 94 97 95 90 แสงเริ่มหมดแล้ว อาจารย์แดงนะครับมาแล้วนะครับ เด่นเหนือนะครับ 8 2 8 4 8 6 8 เด่นใต้ก็เป็น2นะครับ 2 4 2 5 2 7 โชคลำเลิศเวียงจันทร์นะครับ เด่น4นะครับ 4 1 4 2 4 6 4 8 3 ตัวมี 0 4 1 5 4 8 ใต้ก็เป็น2กับ7นะครับ 2 1 2 4 7 1 7 4 7 8 นะครับ 10 ล้อเด่น8นะครับ 8 1 8 3 8 6 8 7 เด่นใต้ก็เป็น0นะครับ 0 4 0 5 0 8 0 9 ล้มหวยเถื่อนนะครับ ชี้ชัด5นะครับ 5 1 5 4 5 8 ชุด3ตัวมี 2 5 4 9 5 8 นะครับ ใต้เป็น6นะครับ 6 4 6 7 6 8 นะครับ อันนี้เป็นคนดวงดีนะครับ คนดวงดี คนดวงดีเด่น2นะครับ มี 2 4 2 7 2 8 นะครับ ชุด2ตัว ชุด3ตัวมี 5 2 4 6 2 7 3 2 8 แล้วก็มีชุดใต้นะครับ 1 กับ 4 1 7 1 8 1 นะครับ สภากาแฟเด่นเหนือนะครับ 9 นะครับ 94 97 แล้วก็ 0 นะครับ 04 07 นะครับ รวยประทับใจเด่นเหนือนะ 4 กับ 8 นะครับ 140 542 748 เด่นใต้เป็น 72 77 70 เซียนหวยนะครับ เด่นเหนือนะครับ 8 นะครับ 1848 ชัดแจ๋ว รวยชาตินี้เด่น 6 กับ 3 นะครับ มีอะไรเอ่ย แป๊บนึงนะครับ มี 65 67 3 ตัวก็ 265 แล้วก็ 167 นะครับ 3 เป็น 4383 043 183 นะครับ เพชรอีสานนี่เด่น 5 นะครับ เด่น 5 51 53 59 81 83 89 ช่อฟ้านะครับ ใต้นะครับ เด่น 9 นะครับ 94 95 98 นะครับ 94 95 98 พุทธเฒ่าตอง 9 นะครับ เด่นเหนือนะครับ เด่นเหนือใน4นะครับ 384นะครับ3ตัว54 84เด่นใต้เป็น1 1 6 1 8นะครับ มีดับล่าง3ใต้ครับอันนี้ดับล่าง1นะครับ อันนี้เป็นให้โชคนะครับ โอ้ยเปลี่ยนท่าก่อนเมื่อยขา อันนี้เป็นให้โชคให้เฮงให้รวยนะครับเด่น7นะครับ3ตัวมี4 5 7 0 7 5 7นะครับ2ตัว เทพบุตรลีลานะครับเทพบุตรลีลา เด่นเหนือ2นะครับ24 27 28ชุด3ตัวก็เป็น0 2 7 1 2 8 5 2 4เพชรลุงโลดนี่เด่น5นะครับ5กับ9 3ตัว950นะครับ2ตัวก็50 254แล้วก็54นะครับ ใต้นี่เด่น7นะครับ37 67นะครับ ต่อมาดูม้าสีขาวขาวม้าแดงนะครับไม่ใช่ม้าสีขาวขาวม้าแดง เด่น5เหนือนะครับ สวย7 5 1 5 3 5 6 5 8นะครับ71 73 76 78นะครับ ส้มเซียนนะครับ เหนือนะครับ8นะครับ82 84 86นะครับ3ตัว5 8 6ใต้7นะครับ27 47นะครับ67สาธิกาครับเหนือนะครับเด่น7นะครับ72 76 70ใต้เด่น4ครับ41 45 48ลองลิ้มนะครับเด่น5นะครับ มี3ตัว2 3 8นะครับ7 5 8นะครับมี2ตัวก็36 38 56 58นะครับเด่นใต้เป็น0นะครับ04 07 06 เอ้ย04 07 64 67นะครับ พูดไปพูดมาลิ้นพันกันเด้อขออภัยนะครับ อันนี้สำนักสุดท้ายแล้วนะครับคนสู้ไฟนะครับ เด่นเหนือครับ4นะครับ3ตัวมี5 4 9 2ตัว4 3 4 9นะครับเด่นใต้เป็น8ครับ8 1 8 5เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับอุตส่าห์บ่นให้ฟังนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ